ท่องตำนานไปกับอริชัยชชชชชเรื่องเล่าอภาิธดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน e ีหนึ่พี่สิบตอน หลวงปู่สูงอยู่กับเราตลอดเวลาหลวงปู่สูงเทวดาเล่นดินเทวดาเดินดินอริยสงฆ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์มีอภิญญาเหนือโลกทั้งปวงแม้ว่าปัจจุบันนี้หลวงปู่จะได้ละสังขารไปแล้วหลวงปู่นอนหลับอยู่ในโรงแก้วของวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดก็ตามแต่ทุกคนยังมีความเชื่อว่าวิญญาณอันบริสุทธิ์ของหลวงปู่มีได้ดบับศูนย์ไปไหนหลวงปู่ยังคงคอยปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีจิตใจผูกพันเชื่อมั่นและมีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ให้เขาเหล่านั้นมีแต่ความสุขความเจริญ จึงทําให้หลายๆคนยังคงได้เจอกับอภินิหารของหลวงปู่สวงอยู่เป็นประจำบางคนขอหลวงปู่ได้แล้วได้อีกดังเช่นสตรีผู้นี้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่สวงที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเธอมีนามว่าบุตรบาทนเจริญอยู่บ้านเลขที่30 บ้านหนองแสงหมู่ที่6ตำบลหนองแสงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเธอเป็นร่างทรงและเป็นเจ้าของตำหนักทรงของพ่อขุนศรีอินทริตย์ซึ่งเป็นที่รู้จักและนับถือของสิทธิในแถบอีสานเหนือเธอเป็นร่างทรงที่คอให้ความช่วยเหลือบรรดาผู้ที่เจ็บป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาเดือบร้อนทุกทางใจที่หาทางออกไม่ได้จึงทำให้มีผู้คนมาขอความอนุเคราะห์จากเธอเป็นประจำมีทั้งคนในละแวกนั้นและคนจากต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งคนจากกรุงเทพก็ยังเดินทางไปให้เธอช่วยเหลือมีตั้งแต่คนยากคนจน ไปจนถึงคนรวยระดับเศรษฐีเธอไม่เคยเลือกที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นเลยจนกระทั่งช่วงก่อนเข้าพรรษาของปี2546ประมาณต้นเดือนมิถุนายนก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งที่ให้ความนับถือเธอมาหาเธอพร้อมทั้งนำรูปภาพของพระภิกษุที่มีอายุมามอบให้กับเธอ แล้วก็ได้บอกกับเธอว่าท่านได้ภาพนี้มาจากกรุงเทพโดยคนที่รู้จักกันมอบให้มาอีกทีหนึง่งทั้งยังบอกต่ออีกว่าพระภิกษุรูปนี้มีคนให้ความนับถือและศรัทธาเป็นอย่างมากเป็นพระภิกษุที่มีอภินยาเหนือโลกรูปหนึ่งเลยทีเดียวท่านมีนามว่า หลวงปู่สวงซึ่งในตอนนั้นเธอเองก็ไม่รู้จักและไม่เคยแม้แต่จะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามดีซ้ำไปแต่เธอก็รับแล้วก็เก็บรูปภาพของหลวงปู่สวงเอาไว้ที่ตำหนักโดยนำไปวางรวมกับรูปบูชาอื่นๆเพื่อให้ผู้คนที่มาได้กราบไหว้บูชาด้วยต่อมาได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง มีนามว่าพระอาจารย์แดงท่านมากับญาติโยมมาที่ตำหนักและเมื่อท่านได้เข้ามาในตำหนักแล้วได้เห็นรูปภาพของหลวงปู่สูงเท่านั้นละท่านก็ถามขึ้นมาทันทีเลยว่าได้รูปภาพนี้มาได้อย่างไรซึ่งเป็นรูปภาพของหลวงปู่สงูงที่ท่านเองก็ให้ความเคารพนับถือและยกย่องเป็นครูบาอาจารย์เลยทีเดียว และหลวงปู่สูงเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอิทธิฤทธิ์และมีวัดปฏิบัติที่ไม่เหมือนใครดีแล้วที่ท่านได้รูปหลวงปู่สูงมาไว้ที่ตำหนักนี้แต่ถ้าจะให้ดีแล้วท่านควรจะจัดทำขันบายสีถวายหลวงปู่สูงนะเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคล มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ท่านรวมทั้งผู้ที่มากราบไหว้ที่ตำหนักแห่งนี้ด้วยและเมื่อเธอได้ยินพระอาจารย์แดงบอกเช่นนั้นเธอก็ได้บอกให้ลูกศิษย์ที่คอรับใช้ร่างพ่อขุนสีอินทราิตย์ช่วยจัดทำใบสีเพื่อถวายรูปสการะหลวงปู่สวงครั้นเมื่อได้จัดทำใบสีเสร็จแล้วก็ได้จุดธูปเทียน บอกกล่าวให้หลวงปู่สูงได้รับรู้ว่าลูกหลานได้นำบาบสีมาถวายให้แล้วขอให้หลวงปูส่สวงจงอํำนวยพรให้ลูกหลานที่มีส่วนร่วมในการจัดทำถวายใบยสีในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเมื่อถวายเสร็จแล้วก็ได้พากันนั่งสมาธิในห้องพระ ที่ถวายใบยสีจนเวลาประมาณเกือบสามทุ่มก็ได้มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยไม่มีใครนึกว่ามันจะเกิดขึ้นได้นั่นก็คือมีนกฮูกตัวหนึ่งบินมาไม่ทราบว่าบินมาจากที่ไหนแล้วมาตอนไหนซึ่งปกติแล้วที่ตำหนักไม่เคยมีนกฮูกบินมาเลย เสียงนกพู่กระพือปีกดังจนทำให้ทุกคนที่นั่งสมาธิอยู่ต้องลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจภาพที่เห็นก็คือนกพูก่กำลังเกาะอยู่บนใบสีพอดีทุกคนต่างแปลกใจว่านกฮูกเข้ามาได้ยังไงในเมื่อห้องพระประตูก็ปิดสนิทมีแค่ช่องหน้าต่างที่แง้มเอาไว้เพียงเล็กน้อยซึ่งนกฮูก ไม่สามารถจะบินเข้ามาได้ขณะที่ทุกคนกำลังรุ่นคิดสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นรวมทั้งความตกใจทำอะไรกันไม่ถูกอยู่นั้นเจ้านกฮูกตัวนั้นก็ได้บินกระแทกฝาบานหน้าต่างที่แง้มอยู่จนเปิดกว้างแล้วบินออกไปทิ้งความงุนงงและความประหลาดใจไว้กับทุกๆคน และต่อมาอีกสองวันหลังจากที่นกคู่มาจับใบสีคุณบุษบาเธอก็ได้ประทับร่างทรงของพ่อขุนสีอินทรา t ิตตามปกติแต่ปรากฏว่าในวันนั้นท่านั่งของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมจากที่เคยนั่งกัสมาธิก็กลับเปลี่ยนไปนั่งชันเข่าขวาขึ้น แล้วใช้ภาษาที่ทุกคนไม่เคยได้ยินร่างทรงพูดมาก่อนเลยเธอพูดคำว่าเนี่ยงละอ,อชมตึกเพกละสามีคุณบุษบาเคยเป็นครูอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าเธอพูดภาษาขเขมรแปลว่านางคนสวยขอน้าดื่มหน่อยเราทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นั้น ต่างก็แปลกใจไปตามๆกันว่าทำไมวันนี้ปู่ขุนสีถึงมีท่าทางแปลกไปจากเดิมและที่แปลกที่สุดก็คือภาษาที่ใช้พูดไม่ใช่ภาษาเทพภาษาคูโบสหรือภาษาอื่นๆที่เคยได้ยินมาเป็นประจำแต่กลับพูดเป็นภาษาขเขมรเราทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่าต้องเป็นเทพองค์อื่น มาประทับร่างอย่างแน่นอนแต่หลังจากที่ถวายน้ำให้กับท่านดื่มแล้วจึงได้มีคนถามขึ้นว่าท่านเป็นใครอยู่ที่ใดท่านตอบทุกคนว่าใครๆเรียกเราว่าหลวงปูส่สวงมาจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเรามรณภาพนานแล้วอายุ351ปี แล้วท่านยังบอกต่อว่าความจริงท่านไม่ได้มรณาภาพหรอกนะเพียงแต่ท่านะเ,เปลี่ยนจากร่างแก่เป็นร่างหนุ่มเท่านั้นเองซึ่งร่างหนุ่มของท่านตอนนี้อยู่ที่ขเขมรต่ำแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ตรงไหนหากจะมองไปจากเขตแดนประเทศไทยให้ไปยืนตรงที่เป็นหุบเขาสูงที่อยู่ทางทิศใต้ของวัด ที่ตั้งสรีระของท่านในปัจจุบันแล้วมองตรงไปยังที่ราบต่ำของประเทศกัมพูชาบ้านที่ท่านอาศัยอยู่จะเห็นเป็นหมอกปกคลุมอยู่ท่านยังคงเป็นผู้ทรงศีลอยู่เช่นเดิมจากนั้นมีคนถามต่อว่าแล้วเหตุใดหลวงปู่ถึงได้มาประทับร่างคุณบุษบาละ่ะหลวงปูต่ตอบว่า ที่หลวงปู่มาประทับร่างของคุณบุษบาในครั้งนี้นั้นเนื่องจากในอดีตชาติเคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนเพราะแม่บุษบาเคยถวายข้าวทิพย์ให้กับหลวงปูสง่สูงในชาตินี้หลวงปู่ก็เลยกลับมาช่วยเหลือแต่หลวงปู่จะไม่อยู่ในตำหนักร่วมกับพ่อขุนศีอินทราทิตนะหลวงปู่จะไปอยู่ที่เทียงนาเหมือนที่หลวงปู่เคยอยู่มาก่อน ดังนั้นกุณบุษบาจึงได้จัดสร้างกระท่อมหรือว่าเถียงนาขึ้นในสวนและอันเชิญรูปหลวงปู่ที่มีลูกศิษย์นำมาถวายไปประดิษฐานเอาไว้ในเถียงนาใหม่เพื่อให้ผู้คนได้สักการะบูชาและได้จัดทำว่าวแขวนเอาไว้ที่ข้างฝาให้หลวงปู่ด้วยในช่วงที่อัญเชิญหลวงปู่มาทับร่างนั้น หลวงปู่มักจะเรียกให้คนที่นั่งใกล้ๆจับหัวแม่เท้าของหลวงปู่เอาไว้แล้วให้นวดตรงรอยปวดปูดใต้ตาตุ่มขวาซึ่งก่อนหน้านี้ที่เท้าของคุณบุษบาจะไม่มีรอยปวดบวมใดๆเลยตั้งแต่มีหลวงปู่สวมมาประทับร่างที่เท้าของเธอก็เกิดรอยแดงปูดขึ้นมาทำให้เธอและคนใกล้ชิดประหลาดใจมาก ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอยู่มาวันหนึ่งที่หลวงปู่กาลังประทับร่างกุณบุษบาอยู่นั้นได้มีคนถามหลวงปู่ถึงเรื่องนี้หลวงปู่จึงบอกว่ารอยปูดที่ตาตุ่มนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าหลวงปู่ฝังเหล็กไหลเอาไว้และในร่างของปู่ก็ยังมีฝังเอาไว้อีกที่หนึ่งด้วยแต่เหล็กหลยนี้หลวงปู่ให้ใครไม่ได้ เพราะหากว่าคนที่ได้ไปมีบารมีน้อยจะส่งผลให้ทรมาหากินฝืดเคืองจะต้องเป็นผู้ทรงศีลเท่านั้นที่จะถือเอาไว้ได้หลังจากนั้นทุกครั้งที่หลวงปู่ลงประทับร่างคุณบุษบาหลวงปู่จะขอดื่มน้ำทุกครั้งแล้วน้ำที่เหลือจากที่หลวงปู่ดื่มกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่คนแย่งกันเนื่องจากนางทองเสา ซึ่งเป็นญาติของคุณบุษบาได้ป่วยเป็นโรคตับอักเสบจนกลายเป็นมะเร็งที่ตับระยะสุดท้ายที่เฝ้ารอวันที่จะจากไปจู่ๆวันหนึ่งขณะที่หลวงปู่กำลังลงประทับร่างของคุณบุษบาอยู่นั้นคุณทองเสาได้ขอน้ำที่หลวงปู่ดื่มเหลืออยู่มาดืม่มปรากฏว่าอาการของเธอดีขึ้น แล้วเธอก็ได้ดื่มต่ออีกสองสาครั้งจากอาการที่เพียบหนักรอวันจากไปปัจจุบันกลับมาเดินเหินแล้วก็ทำงานได้ตามปกติเนื่องโดยคุณบุษบาไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่หรือว่ารู้เรื่องราวของหลวงปู่มาก่อนทำให้เธอตัดสินใจเดินทางไปยังอำเภอภูสิงจังหวัดศรีสะเกดเพื่อจะไปพิสูจน์ว่าหลวงปู่สวง ที่มรณภาพแล้วและสรีระของหลวงปูย่ยมคงอยู่ที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดจริงหรือไม่เมื่อเธอเดินทางไปถึงก็ได้ไปสืบถามหาที่อยู่ของวัดหลวงปู่สวงจนได้ทราบว่าสรีระของหลวงปู่ประดิษฐานอยู่ที่วัดไพรพัฒนาเธอจึงเดินทางต่อไปที่วัดไพรพัฒนา และได้เห็นสรีระของหลวงปู่ในโลงแก้วจริงๆทำให้คุณบุษบาและคนอื่นๆรู้สึกว่าดีใจและตื้นตันใจเป็นอย่างมากที่ได้มากราบสรีระของหลวงปู่สวงและอีกประการหนึ่งก็คือวัดที่ตั้งสรีระของหลวงปู่อยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชาจริงๆตามที่หลวงปู่บอกไว้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า คนที่มากับคุณบุตรสบานั้นไม่มีใครเคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อหลวงปูส่สวงมาก่อนเลยและเพราะอะไรหลวงปู่จึงโปรโดพวกเขาเหล่านั้นจนนำพาให้พวกเขาได้มากราบสรีระของหลวงปู่หรือจะเป็นบุญสัมพันธ์ที่เคยได้ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติหรือจากผลบุญจากที่คุณบุตรสบาได้เคยถวายข้าวทิพย์ให้กับหลวงปู่ จึงดนบันดาลให้เธอได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่ในชาตินี้ระยะทางจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษถึงจังหวัดเลยระยะทางร่วมพันกิโลเมตรแต่ด้วยจิตเมตตาที่หลวงปู่สวงมีต่อมน,มนุษย์แม้ว่าหลวงปู่จะลาสังขารไปแล้วก็ตามแต่หลวงปู่ยังคงคอยช่วยเหลือมน,มนุษย์ อยู่ตลอดจนถึงทุกวันนี้นับได้ว่าเป็นเรื่องล้ำลึกทางจิตวิญญาณเกินความสามารถค่าเดาของคนธรรมดาอย่างเราเราท่านๆ่าถ้าความเพียรของเรากล้ามันเผาได้หมดทุกอย่างเผากิเลสได้หมดเผาความโลภความโกรธความหลงออกจากหัวใจของสัตว์โลก เขาได้หมดทุกอย่างในร่างกายของเหล่านี้อะไรจะมาขวางไม่ได้จะมาปิดบังไม่ได้เป็นโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปูส่สวงหลวงปูส่สวงท่านอยู่เหนือคำพูดเหนือความคิดเป็นอจินไตยผู้คนทั่วล่าพร้อมน้อมใจน้อมกายลงก้มกราบ และเทิดทูนหลวงปู่สวงเอาไว้เหนือกล้าวด้วยประกาศทั้งปวงอิลิเมียองสวงสัมปันโนอิติปิโสนโมพุเทยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้ครัผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ